กราบสบายดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเบานินคนดีเช่นเก่าเช่นเคยเนาะ บ่ได้อัปคลิปลง2มื้อแล้วเนาะ กัดคาเวียกเนาะ ติดธุระก็เลยบ่ได้อัปคลิปลง ก่อนอื่นหมดก็ต้องขอขอบใจเนาะอันแม่ที่ว่าอยู่ USA เนาะ USA ที่ว่าฝากเงินมาให้บ่าวนินเนาะเป็นเงินอยู่ที่50ดอลลาร์นะ ก็เป็นเงินไทยก็ประมาณ 1,450 บาทนะ ก็ขอขอบคุณขอบมกขอบใจเนาะ ที่ฝากเงินมาให้ เพิ่นฝากเงินมาให้ก็เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปเนาะก็บ่ได้เอาไปเฮ็ดหยังดอกก็ไว้เติมเน็ตเนาะ ก็สิเฮ็ดคลิปลงแต่ละคลิปไปเรื่อยๆเนาะอัปคลิปลง ก็ขอขอบคุณขอบมกขอบใจหลายๆเนาะ ก็เพิ่นฝากมาแต่มื้อซืนนี่แหละ ก็ยังบ่ได้อัดคลิปลงเนาะ บ่ได้มีโอกาสบ่ได้มีเวลาเนาะคาเวียกหน่อยหนึ่งก็เลยบ่ได้เฮ็ดคลิปเนาะ ก็มื้อนี้ก็จักมาขอบคุณเนาะ ก็จักสิอวยพรจั่งใดอวยพรบ่เป็นเนาะก็ขอให้สุขภาพเข้มแข็งเนาะร่ำรวยเงินทองสิ่งสำคัญก็คือสุขภาพนั่นแหละเนาะถ้าสุขภาพบ่แข็งแรงก็หาหยังก็บ่ได้เฮ็ดหยังก็บ่ได้นะ โอเคเนาะ ก็มื้อนี้ก็อยู่นาคือเก่าเนาะ ออกมานาเนาะ พอดีว่าพ่อเพิ่นไปตึกแหเนาะเพิ่นได้ปลามาสามโตสองโตเนาะ ตึกอยู่ในหนองนี่แหละก็เลยสิมาเฮ็ดกินเนาะสิมาเฮ็ดกินหยังก็มาท่าลุ้นท่าเบิ่งนำกันเลยเนาะ ตอนนี้ก็อยู่นานี่แหละ โอ้ยมื้อนี้ก็ลมอยากแรงเนาะ ลมอยากแรงแหน่มื้อนี้ก็ มันหนาว อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่านะพี่น้อง โอเคเนาะนี่ อันนี้ก็คือปลาที่ตึกมาได้ ปลาหยังเนี่ย
ปลาจีน
ปลาจีนเนาะ ก็ซอยไปแล้วแล้วแหละสองโตได้มาสามโต ตอนนี้ก็กำลังไปใส่หมดแดง ไปเอาหมดแดงมาใส่เนาะ ก็ซอยผักถาเนาะ ผักอีหยังเนี่ย
บัว
บอกเขาเจ้าแหน่ ผักบัว ผักบัว
ต้นหอม
คนไทยฮ้องผักหยัง
ต้นหอม
ต้นหอม
ต้นหอมเปรย์จักมันหยังแหละ ต้นหอมเปรย์ในห้องพักหยัง สะระแหน่บ่
เออผักสะระแหน่ครับ
หอมเปรย์
ถือว่าเมนูเฮามื้อนี้ก็คือลาบซอยนะ ปลาจีน มันสิคืออยู่บ่ว่าลาบซอยปลาจีน
นี่จะรับใจปลาขอแล้วเนี่ย
<laughs>
ลวกซุป
ผักชี
หมดกัดของกูจนเบิดของปองก็ได้
อันนี้ก็คือผักที่ปลูกไว้อยู่ในนั้นแหละเนาะ ในสวนใหญ่ๆ บ่ยากซื้อ นี่ก็คือต้มหัวปลา หัวปลาบักใหญ่ๆ
นั่นยังอุ่นๆอยู่
ไฟก็บ่แรง
จักมันเป็นหยัง อัดแล้ว อัดบอก
มาโลดแล้ว ตอนนี้ก็ใส่หมดแดงได้ที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็น้อยๆเดียวสองตัว <laughs> ปลาซี้นมันบ่หลาย ปลาจีนมีแต่กระดูก อันนี้ก็ใส่น้ำลวกนะ ให้มันสิสุกๆนี่ กินดิบบ่ได้ แม่ท้องหลาย เอาน้ำปลาแดกคือบ่ใส่
อันนี้น้ำปลาแดกใส่อยู่ในนี้ ใส่ในต้มนี่ก็มี
น้ำต้มปลาแดก ลมก็อยากแฮงนะมื้อนี้
ซ้ำนี่บ่ บ่เอาเปื่อยปานใด
อ๋อ มันสุกหั้นเด้ เอ้า น้ำอันนี้คือบ่ใส่ซะ
เอ้า ลวกแล้วจั่งเอาโตนลง
อ๋อ นี่ก็คือน้ำซุปมัน น้ำปลาแดกใส่เกลือแป้งนัวเรียบร้อย
เอาผักหอมมา
ผักหอม
ถ้วยผักหอม เอาไปก่อน
สิแซ่บอยู่บ่นะ
เออ
เอาปลาลงใส่น้ำซุป น้ำคือมาหลายแท้
เอาน้ำซุป
หอมลง
หอม
หอมผสมเลย จักหอมหยังหอมยา ใส่หลายแล้วเด้ พอแล้ว
พริกลง พริกป่นลง
พริกป่น
เผ็ดบ่ เอาเผ็ดบ่
เอาเผ็ดโลดนะ
เผ็ด แซ่บท้องใจ
พอละ
แป้งนัวลง ข้าวคั่วก็ลงก่อน
ข้าวคั่ว คนไทยเขาฮ้องข้าวคั่วอยู่บ่
ก็
ข้าวคั่ว
ชูรสลง ซิมเบิ่งก่อน
พอแล้ว
เออ
แล้วล่ะบ่
ซิมเบิ่งก่อน บ่พอจั่งเอาเกลือใส่ ย่านมันเค็ม แล้วแหละ กองเฮ็ดแล้วแหละ จั่งมาลงน้ำซุปซื่อๆ ก็ไว อาหาร
เป็นจั่งใด
เผ็ด
<laughs> เผ็ดก็ซ่างมันนะ
จาง เอาเกลือลงก่อนหน่อยหนึ่ง ของกันส้มบ่อยากส้มบ่ ซิมดูครับ
ชิมเบิ่ง ตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ก็มื้อนี้ก็มีหยังก็ลาบซอย แล้วก็ต้มปลา แล้วก็ผัก ผักมีผักหยังแหน่มาเบิ่ง ผักกาด ผักชี แล้วก็หมากถั่วหน่อยหนึ่ง กับผักหูเสือ
ต้มหัวปลาเนี่ย
นี่ก็ต้มหัวปลา
ผักหอม
โอเคเนาะ มากินนำกันเลยนะ
<laughs> เคยโตะ เคยลาบซอยแต่ผักอัน แต่อัน
มุมกล้องก็จะเป็นอันใด
เคยลาบซอยแต่ปลาข่อ มาลาบซอยปลานี่ก็บ่เป็นบ่ แห้งเด้อ แห้ง แถมเหนียวอีก
มาเด้อ มาเด้อ ใส่ผักหลายโพด
ข้าวเด้อพี่น้อง
เด้อ กินข้าวพี่น้องเอ้ย แซ่บแซ่บแซ่บ ถั่วปลาถั่วมัน
งานเรา
ถั่วปลาถั่วมัน
เผ็ดเผ็ด ให้สิตาย ก็เดี๋ยวสิบ่เผ็ดส่ำนี้
มันจะขมขมยังไงอยู่นั่นดอก ขมยัง
พอดีแล้ว
มันขมบ้าง
หึ
มันขมเยอะเนี่ย
อืม
ปากกูบอกถึงยังก็คือขม
เขาดังสายง่ายแล้ว
วะนอบ่เกิด
เออ
ไปบ่งผักกาดใส่กัน
ให้มันต้มแซ่บนะ
ซื้อมันปลูกกันนะจนแช่น้ำเอาไว้แช่น้ำก่อน
แม่เมื่อมาปลูกจะเฮิงแล้วก็ยังบ่
มันบ่เกิดกูไปบ่งผักกาดใส่กัน ผักกาดก็ได้ไกลไปกินจบละ
เผ็ดแห้งกินบ่คักอ่ะ
ไก่เด้ เป็ดกับเขา น้ำผักกาดผักตีจัง มึงเด้อ
อืม
มาไปบ้านอยู่หั่นเป็นผักหอมป้อมน้อย ในผักหอมป้อมคือกัน
เอาเบียร์ซ่าเขามาปลูกเมื่อเช้าคนนึง
เอาน้ำไผ่
วันนี้มาปลาต้มปลาเอาไม่ไง
เออไม่
อืม
จะมา
ปลาต้มไก่แซ่บ
ไปวงมา
เอาแล้วก็เราบ่เอา พวกเดียวพ่อวะ
ของอัน ของ ยังไอเอ็นยังขับไปสวนอยู่มันบ่ยังเขาจับ
บอกแล้วเขา ปลูกขายได้นะ ไงขายค่ะเขาสูบ
เขาบ่ยังเขาจับบ่เขาว่าหลายอีหลีสวนบัก
อากาศเนี่ยเป็นไงครับ
ขาดคุ้ม
มาจับนี่ไปเบิ่งในแถวปากคลอง บ้านนาบ่า เขาไปเรียนใหม่ นี่จะกกซ่าเฮาอีกครั้งนะ
ก็บ้านอาจารย์น่ะเด้ปลูกปี
บ้าน บ้านตะค่ำ
นั่น2 ปีขึ้นหลัง2 ปีซ้อนปลูก ในเดินนับเฮือนเลยสวนไผสวนมันแล้วเราก็มาจับ บ่ลกถึงมาเลยปีนะ ก็แม่จะทุ่มนี่นะเอามาปลูกในนี่นะ เขาว่าเขาบอกคักตลาด
อืมหนังเอง
เอาแต่สาบอย่างเดียว เอาของเขาจนเบิด ทางกับตัวการนะ มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำเด้อ
ครับ หลับเคยปลาจีน
รับแค่ปลาขอนี่แซ่บ
อันนี้ก็แซ่บนะ
อย่างปุดๆนะปลาขอ
มักถั่วคือเป็นยังไงมักถั่ว
เก็บผัก
มันเบิดนะ
มันเบิด
สูด
อีนั่นน่ะถามว่าปัดโก
หึ
อีนายยังในโทรศัพท์อันนั้นวิทยุปัดโก ฉีดบักพริกใบหยิกใบงอน ได้บ่ได้ มันผสมกับมิดปอดมิดปอด
ได้อยู่ค่ะ
ย่าเพาะทำน่ะ
มันออกมาใหม่มิดปอดยาฆ่าแมลง ว่าลงพ่อหาเฮ็ด ปากสิเป็นไข่บ่วะ กินหยังก็ขมขม
โอ้ยลมจะแห้งเป็นหน่อย
เป็นบัด มันบ่ม่วน มันเข้าบ่แซ่บ
จำว่าโตตอนมันเป็นไข่น้ำ ปาก น้ำเจ้าคือขมเลยว่ะ น้ำในสกลว่ะ
เป็นบ้า
เมื่อน้ำลูกมึงพุ่น
คิดเงอะคิดงี้คือคนพี่บ้าเหรอโอ้
เจ้าแม่ เจ้าน้อยแม่มึงสิให้ไปลำไปเลยเขาคล้องได้
ไปจะขึ้นนี่วะ
ยังเราส่งมาใช้บ่ฮัน ว่าเป็นไฟเสียงไป
สิหู
ยัง ท้องอย่างบ้าง
งั้นมาบุญบ่จัก
มาบุญเหรอ
น่าให้แม่หยังบ่ได้มีอีสัง อย่างหลับมาก
ไปบุญนั่นแหละจะขึ้นเนี่ย ไปแต่ประเด็นไพ่แล้วเฮียงเขาเหรอ
ยังไม่ใช้เลยนะเสียงหนึ่งนะ
อย่างได้ไหม โอ้ยกระเทียมออกมาไอ้นั่นน่ะ ไอ้น้องป่าน่ะ ลูกตัวพลน่ะ มันกวงมาเดี๋ยวแล้วชอบ เนี่ยพอผู้คอยผู้เรียนใหม่ พ่อขี่รถมา
นั่งอยู่คนเดียวก็ยิ้ม
ไป
ขอโทษ
บอกคนหูทางหน้าห้อยปัง
อันเดียวกันยิ้ม
คนที่บ้าค่ะ นอนในนี่เนี่ย นอนกับขาวเนี่ยกับหัวก็คือมากกับหัวเฮงเฮงเอาแหละ
หัวเสียเจ้าบ่จักแล้ว
บอกกัน ว่าแต่กูยังกูอยู่ทางเสียงดิ ว่าผู้เดียวมันน่ะจ้ะ
จะต่อชายยางหามึงครับว่ามึงเห็นยังไงสวมแน่มึงหน้ำไปเรื่อยๆว่าโอ้ยมันเป็นบ่าแห้งอะไรบอกว่า น้ำร่มพาดกันจ้องเลยเสีย เรื่องเราคนเห็นคน
กินต้มไก่มาแล้ว
เออบ่เห็นหรอก
ต้มไก่ใส่จ้า
อัดเขียนแล้ว
ป้าป้าเนี่ย อย่าแหละป้า
มาแต่น้อยนั่นนะเป็นบ้า ประสาทแตกให้บอลมองนี่ครับ
โอเคเนาะตอนนี้ก็กินข้าวอิ่มเป็นที่เรียบร้อยนะก็ ขอขอบคุณเนาะที่เบิ่งมาแต่ต้นจนจบแล้วก็ สำหรับคลิปนี้ก็สิเบิดเพียงส่ำนี้เนาะก็ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อเนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิป สำหรับคลิปนี้ก็สิได้อำลาพาจากไปแล้วเนาะ สบายดีบ๊ายบายพบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้า